ปุ่มควบคุมที่คีย์บอร์ดเบื้องต้น เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็คือค้นหาเพลงขึ้นลง ปุ่มซ้ายขวาสลับการค้นหา ชื่อเพลงกับชื่อนักร้องหรือชื่อวง ปุ่ม Insert เป็นหยุดชั่วคราว จะเล่นต่อกดอีกครั้งหนึ่ง ปุ่ม Delete เริ่มต้นเพลงใหม่ หรือขึ้นต้นเพลงใหม่ กดจะกลับไปเริ่มหนึ่งใหม่ ครั้งหนึ่งเริ่มต้นเพลงใหม่ ถ้าต้องการจบเพลงก็คือปุ่ม End ต้องการจบเพลงนี้กด End เพื่อเล่นเพลงต่อไป ปุ่ม Home ปุ่ม Home สำหรับดูรายการเพลงที่เราคีย์เข้าไปแล้วมีเพลงอะไรบ้าง เมื่อกดปุ่ม Home จะมีรายชื่อเพลงโชว์มาด้านล่างสุด แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ดูว่ามีเพลงอะไรที่เราคีย์เข้าไปบ้าง ถ้าจะเล่นเพลงใน list เพลงรายการเพลงก็กด Enter เพลงนั้นได้เลย หรือถ้าต้องการเอาเพลงนั้นไปบนสุดเพื่อไปเล่นเป็นเพลงต่อไปให้กดปุ่ม Home หนึ่งครั้งจะเลื่อนขึ้นไปบนสุดของคิวเพลง แล้วก็ปุ่ม Page Up Page Down จะใช้ค้นหาเพลงในรายการใกล้เคียงกัน กับเพลงที่เราคีย์ไปก่อนหน้า ตามลำดับเพลง ปุ่ม F1 ใช้ดูรายชื่อเพลงที่เล่นอยู่ว่าชื่อเพลงอะไรรหัสอะไร ปุ่ม F4 F5 ใช้ลดเพิ่มระดับเสียงนักร้อง เมื่อกดไปจะลดเสียงลงเอง F4 จะมีแถบขึ้นมุมซ้ายลง จะค่อยๆตัดเสียงลงไป ถ้าต้องการตัดเสียงร้องเพลงเพื่อร้องคาราโอเกะใช้ปุ่มดอกจัน F4 F5 ใช้กรณีว่าถ้าร้องไม่ไหวช่วยเป็นมีเสียงดนตรีร้องคลอระหว่างร้อง